สวัสดีครับ ก็ผมรีซอร์นะครับ วันนี้อยู่กับพี่นพนะครับ ก็ ขอบคุณพี่นพด้วยนะครับ ที่เป็นเจ้าของสนาม Pro24 นะครับ เป็น ฟุตบอล training camp นะครับ ที่อยู่ที่ ดอนตะโกใช่ไหมพี่
ใช่ Ratchaburi
ที่ Ratchaburi ครับ ก็ฝากเชิญนะครับ ใคร ที่ไหนก็ได้ที่อยากจะฝึกซ้อมฟุตบอล หรือว่าอาจจะทีมสโมสร หรือว่า ผู้คนทั่วไปที่อยากใช้สนามใช่ไหมพี่ได้อยู่นะได้หมดเลยนะ
ใช่ ได้หมดได้หมด
ก็เข้ามา ใช้สนามที่ได้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากสนามนี้ไปด้วยบรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวยังไงก็น่าจะมีเพจเนาะพี่มีอะไรก็ติดตามกันได้ครับ
ใช่
สนามดีมากๆ แล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อมดีมากก็เชิญชวนทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่นพครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณของเทโลด้วย
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ